มันเป็นยังไงจ๊ะ เมาไปไหนเมาไปไหน <laughs> ที่พี่ว่ามันเตี้ย มันก็เป็นฝีมือของมันหรอ โหฮาเอาเคสอาขึ้นเนื้อนี่ได้กับสุดยอดแล้วป่ะแต่
แหงมันจะดีเหรอ
โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะป่ะ
มันบอกวูบมันบอกวูบนะมันโอเคอยู่นะ
แม่น เนาะขี่ขึ้นเนื้อนี่สุดยอดแล้ว
ถือว่าผ่านอยู่
เดี๋ยวเรา รอถ่ายหมอมารีหม้อน้ำเนินนี่ครับ มาแล้วครับ เนี่ยตรงกลางเนี่ย มาเลยมาเลยมาเลย เออ ไอ้วัด เฮ้ย เฮ้ยไหนบอลมันจะโก้นยะ
ถ้ามันมาเนี่ยมันโคตร
เออ <laughs> แน่นอนกาโอ้เยี่ยม เอ้ยมึงได้รถทีเคดีไปได้